กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้กะมาพ้อกับจินนี่พาเพลินอีกแล้วพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน จินนี่มีหมกหน่อไม้จ้า มีส้มผักพี่น้องจ้า อันนี้ส้มเนื้อนะพี่น้องจ้า แล้วก็น้ำพริกแจ่วบองพี่น้องจ้า น้ำพริกปลาร้าบ้านเฮาเนาะจ้า มื้อนี้มีแต่กับข้าวอาหารอีสานเด้อพี่น้องจ้า อาหารบ้านๆ <laughs> บ้านๆ อีหลีเลย ได้ติ๊บข้าว ติ๊บน้อยอีกแล้วพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า หมกหน่อไม้พี่น้องจ้า หมกหน่อไม้ใส่หมู แซ่บๆ เลยจ้ะ ได้แนวกินหลายอย่างแฮงมื้อนี้ อันนี้ น้ำพริกปลาร้าคุณแม่ตำ บ่จ้ำดอกจ้า คุยเอาเลย คุยๆ เลย ส้มผักกาดพี่น้องจ้า หมกหน่อไม้ใส่หมู แซ่บๆ เลยจ้ะ ดูดนิ้วไปพร้อม <laughs> โอ้ย ฝูงบินต่ำ ส้มเนื้อพี่น้องจ้า ส้มเนื้อวัว ต้องกินกับพริกโดด กินกับพริกโดด ฝูงบินต่ำหลายอีหลี หมกหน่อไม้ ส้มผักบ้านเฮา จ้ำแจ่วปลาแดก มีหมากถั่วแห่นำพี่น้องจ้า เคยกินบ่ <laughs> ได้มาสี่ห้าหน่วย ไปลักเพิ่นมา <laughs> ข้างฮั้ว ไปลักเพิ่นมาก็เลยได้หน่อย ถ้าขอก็สิได้หลายอยู่เนาะ ถ้าขอก็สิได้หลายหน่วยอยู่ ต้องคุ้ยปลาแดก ของแท้ กินแตกแปะ กินข้าว กินข้าวอยู่หน้าบ้านคือเก่าล่ะพี่น้อง ที่เก่าที่เดิม แต่เวลาใหม่ กินข้าวเช้าก็เกือบเที่ยงแล้วพี่น้องจ้า กัดพริกโดดใส่นำ โอ้ย ย่อยปกๆ หักบักพริกใส่ หมกหน่อไม้ก็แซ่บแฮงจ้ะ มื้อนี้บ่มีผักเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินผักดอง บ่มีผักสดเลยมื้อนี้ ส้มพอดีพี่น้อง ส้มผัก เผ็ด กัดพริกโดด เผ็ดแฮง แจ่วปลาแดก จ้ำเป๊ะๆ แซ่บพี่น้อง ปลาแดกบ้านเฮา สุดยอด อย่าเว้าแฮง หมากถั่วแห่ลักเพิ่นมา <laughs> ฟ้าวเด็ดน่ะนะ ฟ้าวเด็ดฟ้าวหนีนะ หน่วยนี้บ่แตก บ่แตกแปะพี่น้อง หมกหน่อไม้ อันนี้พริกหน่วย พริกโดดพี่น้องจ๋า ดูดนี่แบบว่า <laughs> แซ่บเนาะ หมกหน่อไม้อะ อาหารอีสานบ้านเฮานี่ เลิศ เผ็ดเผ็ด หน้าขาวคอดำเนาะ <laughs> ทาอยู่ได้แป้ง หน้าไปก็เข้า หน้าไปก็คอ <laughs> ซ่างมันเถอะเนาะ ส้มเนื้อ ครึ่งหน่วยพอ <laughs> เผ็ด พริกครึ่งหน่วย อิ่มแล้วพี่น้องจ้า คำสุดท้าย พอแล้ว โอเคน้องค่ะ อิ่มแล้วพี่น้องจ้า นี่ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจินนี่พาเพลินแหน่เด้อจ้า ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปของจินนี่พาเพลินนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ